เหตุเกิดสดๆ ครับพี่น้อง อยู่หน้าบ้านครับ กำลังเฮ็ดเวียกอยู่ ดังตั้มมานึง ก็เอา คันซั่นก็ฟังรถโรงพยาบาลรถนั่นบ่ทันมา เดี๋ยวเอาแนวมากั้น บ่ให้รถแล่นมานี่ ทางนี้ ไปหาแนวไปกั้น
กั้นได้อยู่ มันมีอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
ครับ เอาก็กั้นบ่ให้รถมา มีอยู่สองอันอยู่ นี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์กับรถน้ำแข็งครับ รถหลวงพ่อครับ นี่ครับ สดๆ ร้อนๆ หน้าบ้านเลยพี่น้อง
ไอ้หลวงพ่อรู้มันเป็นไง
หลวงพ่อขาแล้วเสียบขาไว้นั่นเลยนั่นน่ะ มันเดียวออกได้บ่น่ะ ขาแล้วเสียบกับไว้นั่นเลยนั่นน่ะ
มียาดมหรือ
เออ
ผู้ใดมียาดมเนี่ย มียาดมบ่ โอ้ ยาดมให้เราดมเนี่ย
ตามร่างกายครับ เดี๋ยวไปกั้นน้ำคุณไว้ก่อน เดี๋ยวรถมาอีก
ไม่แห้งสามเทื่อนี่แล้วครับ ก็ผมเนี่ย
ยาดมเนี่ย
ยายมาให้เจ้า เจ้าฟ้าวไปบาย
อย่าไปบายเด้อ อย่าไปบายเด้อ
ไปบาย เอายาดมให้เรา ดมไว้ ดมไว้
เอาไอ้ยาดมมา
บอกให้เราอยู่นิ่งๆ สักก่อน อย่าให้ฟ้าวให้เราติง
เปียเขานอนไปเลย
ติงดอก เอาหัวดม จับมือ จับมือไว้ จับไปดมยาไว้
แต่เรานอนในเจอสี่ก่อน
จับดมยาไว้หัว จับ
ขยับ
จับ ยาดมยาไว้ ดมยาไว้ ดมยาไว้
ครับ ครับ
เอายาดมให้เราซื่อๆ ดอก ให้เราจับดม โอ้ย เลือดก็ออกหัว
บ่แม่นหัวเราฟาดอันนั้นเลย
จักแล้ว ก็จักกี่มาจังใดแล้ว
เลือดไหลมาเข้าเบ้าตาเลย โอ้ย
ไปเช็ดออกให้เราเนี่ย เช็ดออกให้เราเนี่ย พ่อครับ หลวงพ่อ เพิ่นพากันหยอกไปหยังบ่ครับ
เจ็บหลายบ่ เจ็บขา
อย่าเพิ่งไปเฮ็ดเราได้อล่ะนั่นน่ะ ขาเรา มันนั่น หนังเราน่ะ มันเกาะกับอันนั้นแหม
นั่นอันนั้นไว้ต้องไปเอาให้คนไปเอาอันแนวอันกั้นทางไว้ มันจังอีได้ อีแล่นมาจังซี่แหละ ก็ที่อังอื้อคือกันจังซี่แหละ ให้เพิ่นมาเบิ่ง ให้ตำรวจให้หยังมาก่อน เพิ่นเป็นเจ็บหลายเติบอยู่นั่น
เจ็บหลายเติบอยู่ครับ
เจ็บหลาย เจ็บหลาย โอ้ ว่าแม่นรถสวนดากรถเฮียเนาะ ตอนแรกอะลูกน้องทำงานแล่นเข้ามา มันดังต่ำพอดีเนาะ
โอ้ย คันคือจังคันว่าการตลาดบ่มา บ่ยั่งครับ ผมมาแฮงกว่านี้อีก การตลาดมานำ ผมต้องขับรถให้ระมัดระวังครับ อันนี้เราก็บอกว่ารถ มันเบรกบ่ทันแล้ว เราบอกผมอยู่หั่น ต่างคนต่างฮ้องใส่กัน เรามาแฮงอีหลี
หลายเทื่อแล้ว หลายเทื่อแล้วโค้งเนี่ย หลายเทื่อแล้ว ว่าผู้ใดหลาย
รถใหญ่ผมหยุดแล้วเด้ ผมเบรกแล้วเด้นี่ เรามาตำเองเด้นี่
ตาย ซื่อๆ อยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง
โอ้ เอฟซี อัน ช.ช้างเหมือนกันเพิ่น
นี่
ได้ออก เราไลฟ์สดพอดี
นี่ครับ
เอฟซีเราพอดีเด้อนี่
โอ้ย กำลังอีกินข้าวแล้วไปกินข้าวจ้อย
ครับผม ครับพี่
เราอยู่แล้ว
นี่ครับพี่น้อง นี่แหละอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับ อยู่ทางเข้าบ้านครับ ทางเข้าบ้านนี่หน้าบ้าน หน้าบ้านกำลังเฮ็ดเวียก กำลังเฮ็ดเวียกก็พอดี รถเพิ่นสัญจรอยู่ตรงทางครับพี่น้อง ตำกันพอดีครับ ตำกันเลย มอไซค์ตำครับ
อย่าเพิ่งเอารถออกนั่นน่ะ ขาเราเกาะอยู่กับรถนั่น เออ มันเฮ็ดหยังบ่ทันได้นั่น
หาเพียงหลังเพิ่นหักหลังเพิ่นเดาะ หาเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่ สวยเด้ ไปเคลื่อนย้ายอ่ะ เอาเนี่ย โอ้ย พี่น้องฟังดูเนี่ย เป็นจังไดเหตุการณ์น่ะ มันต้องมีคนเว้าเหตุการณ์
เพิ่นมาแฮงครับ เพิ่นมาแฮงครับ มันรถผมหยุดแล้ว รถผมเบรกหยุด
เบรกเนาะ ฮอยเบรกอะเนาะ
อยู่แล้วครับ เบรกอยู่แล้วครับ บ่ได้เลื่อนแล้วครับ
รถมันหนักครับ
มันอยู่ครับ บัดนี้เพิ่นมาแฮง เพิ่นก็เลยตำผมครับ
ประมาณนี้
แม่นครับ
เมื่อกี้มานี่ไป
เออ เพิ่นเข้าโค้งมาพอดีครับ คันผมสิมาแอบนี่มันก็บ่ได้ครับ ย่านมันตกคลองครับ ทางมันบ่ดีปานใดเนาะ
นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ฟังเพิ่นเว้าครับนี่ เดี๋ยวกี้ว่ากะขับรถปลอดภัย ก็ระมัดระวังครับพี่น้อง เวลาทางโค้งทางหยังนี่กะเบิ่งดีๆครับ อย่าฟ้าวหลายก็ฟ้าวก็ได้ก็บ่ดีแล้วครับพี่น้อง ก็เป็นจังซี่แหละ คันฟ้าวหลายก็บ่ต้องฟ้าวครับ เบิ่งดีๆ ค่อยๆขี่ ตลอดปลอดภัยครับพี่น้อง เบิ่งทางดีๆ โอ้ จักอีว่าความใดครับ อยู่หน้าบ้านสดๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวรอให้รถพยาบาลมา รอให้ตำรวจให้หยังมาครับ พี่น้อง จั่งค่อยสิเคลื่อนย้ายได้ หาเทื่อเพิ่นเป็นหยังหลายก็ไปเคลื่อนย้ายแม่นบ่ มันก็สิมีปัญหาอีกเนาะ เจ้าก็นานมาเท่าบุล่ะ โอ้ ดังต่ำดังบักอย่างแฮงเนาะ ดังต่ำเนาะ นี่ครับ อุบัติเหตุครับ อุบัติเหตุมันเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเวลา ขับรถระมัดระวัง ทางไปทางมาครับพี่น้อง ก็บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดดอก แต่ว่าเฮาก็ระมัดระวังเอา ก็บ่กล้าไปถ่ายใกล้เพิ่นดอกครับ มันหวาดเสียวหน่อยหนึ่งอยู่ ให้ถ่ายไกลๆให้พี่น้องได้เบิ่ง จักหน่อยก็รถพยาบาล รถตำรวจก็สิมาครับ เพราะว่า อบต. น้องชายก็คือเป็น อบต. ครับ อบต. โทรหาเพิ่นแล้ว จักหน่อยก็มา จักหน่อยเพิ่นก็มา ให้เพิ่นมาเคลื่อนย้ายเอา เฮาอีกไปเคลื่อนย้ายบ่ได้ครับ ระมัดระวังดีๆ ถ้าเกิดหยังขึ้นมา เฮารับเต็มๆ ครับ แต่ก็อยากซอยอยู่ดอก แต่ว่ามันหากซอยได้เท่าที่ซอยได้ ซอยเท่าที่ซอยได้ มันซอยเบิด ซอยเบิดก็บ่ได้นะครับพี่น้อง เอา ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเป็นอุทาหรณ์ว่าการไปการมา นี่เฮาก็สิว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูกก็บ่ได้แม่นบ่ เพราะว่าหม่องเนี่ยมันหวาดเสียวซะเหลือเกิน มันหลายเทื่อแล้ว อีล้ำกัน มอไซค์ล้ำกันหลายเทื่อแล้วเด้หม่องเนี่ย ก็อีว่าเป็นนำป่าไม้ ให้ที่ว่าเป็นนำต้นไม้ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันก็ต้องปลูกไว้เป็นฮ่มเป็นเงาเนาะ ต้นไม้อะ กะทางมันก็กว้างอยู่ดอก แต่ว่าก็คือฝากให้ระวังครับ ระมัดระวัง มันถ้าว่าเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว บาดเจ็บมา มันก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ครับ ไปไสมายาก มันมายาก เตี้ย เตี้ย แจ้งตำรวจแล้วแม่นบ่ เนี่ย แจ้งแต่กู้ภัย ก็ 191 น่ะ กดไปเป็นหยัง
เดี๋ยวกู้ภัยก็สิแจ้งอีก
กู้ภัยแจ้งอีกเด้อ
แจ้งร้อยเวรมาอีก
อ๋อ
นี่โทรหาบักเหนือยัง มันวางได
โอ้ มันก็ต้องใช้เวลาเติบอยู่เด้ ซั่วเขายี่ หาเทื่อเขานั่งกินข้าวจังซี่แม่นล่ะ เออ เขาก็ยี่ หาเทื่อเฮ็ดธุระ ไปให้เขามาฉับพลันเลยมันก็บ่ได้เด้ ก็ต้องรอ ต้องรอเนี่ย
เฮาสิโทรไปอัน 191 นำ โทรไปบ่ 191 บ่
เพราะว่าพ่อชาติติดต่อรถแอดวานซ์ให้อยู่ครับ
ฮัลโหล
พ่อชาติได้ติดต่อตำรวจ
โอ้
ยังบ่ได้ถาม
เขาบอกให้มันติดต่อ
1669 บ่ได้ เอิ้นรถฉุกเฉิน
แม่น
จะได้
บ้านค่ายอยู่
โอ้ แต่ว่าก็อยู่โดนอยู่นะ เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
เฮ็ดหยังบ่ได้ ซอยหยังบ่ได้
เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว มันก็ต้อง
ขยับตัวเลย
จังว่านั่นล่ะ มันก็ว่า มันว่าผู้ใดบ่ได้เนาะ เฮาก็บ่อยากเกิด บ่มีผู้ใดอยากเกิดจักคนเด้ โอ้ย ไผอยากเกิดเนาะ ครับ ไปง่ายมาง่าย บ่มีเหตุเพศภัย คันซั่นว่า เดินทางตลอดปลอดภัย ซั่นเพิ่นสิว่าติ แม่นบ่ สิล่ะ
พอตาเอ๋มา น้องมันเบรกแล้ว น้องมันเบรกแล้ว
ครับ บัดเบิ่งก็ฮอยเราเบรกพุ่นน่ะ เบรก
นั่งอยู่ฝั่งพี่เนาะ ผมก็
เออ เบรกดำปึ๊ดก็ ผมเห็น ถ้าเราก็ต้องเห็นไปแต่พี้ล่ะ ครับ เนี่ย เราต้องเห็นไปแต่พี้เด้ แล้วก็ตีนก็ดีเหยียบเบรกพอดี ก็อยู่ประมาณนั้นพอดี
เอ๋กัน
แล้วก็จ๊ะเอ๋กันพอดี โอ้ อันตรายด้วย อันตราย อันตราย ค่อยๆ ขี่ ค่อยๆ วิเคราะห์ครับ การเดินทางพี่น้อง โอ้ อันตราย ตาย้าน เอา บัดนี้ก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกแล้ว ลูกพี่ออกก็มารอเฮ็ดเวียกแต่เช้าแล้ว สิจูนรถคันนี้ รถใหม่พัชรีครับ สิจูนรถใหม่พัชรี สิไปส่งงานรถแห่ใหม่พัชรีครับมื้อเนี่ย ก็เลย
ผมจะว่าส่งให้ไปใส่ก่อน
เออ ให้ไป เอา ก็บ่ ก็ให้ไปใส่ก่อนนั่นล่ะ ก็ส่งใส่ไปใกล้ก่อน เขามีงาน ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นก่อนนั่น จักสิดังบุบุ ดังบ่ฮึ ดังอยู่เนาะ
ดัง ดัง ดัง
ก้านกล้วยก็มีงานครับมื้อนี้ ก้านกล้วยก็มีงาน มีงานทั้งสองคันแหละครับ นี่ เอา คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับพี่น้อง ระมัดระวังทางไปทางมาครับผม